ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Duo Death Match นะครับ เป็นอีกหนึ่งในโหมดบันเทิงนะ ที่ทาง ROV ได้สร้างขึ้นมาให้เล่นด้วยกัน ทีมหนึ่งจะมี2คนเท่านั้นนะ ทีมหนึ่งจะมี2คน ผมก็จะมาเล่นกับ hankemo นะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับคนดูทุกคน
สำหรับ เกมจะเป็นยังไงเล่นยังไง ผมก็ แนะนำให้ดูตรงนี้เอาเฮ้ย
ไม่ใช่
นี่แนะนำให้ดูตรงนี้เอาเองนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ พูดอะไรมาก จะเล่นอย่างเดียวนะครับ โอ้ยเล่นตัวอะไรนี่ เฮ้ย
เฮ้ยฮีโร่เปิดฟรีทุกตัว อะไรกันครับเนี่ยวันนี้
ฮีโร่เปิดฟรีทุกตัว ฮีโร่เปิดฟรีทุกตัว อะไรอะผมไม่ได้ซื้อ skin นี้มาเลยนะ เฮ้ย มันเปิด skin ฟรีบาง skin ด้วย
คนดูไลฟ์ยังตกใจอ่ะ
โอ้โห skin นี้แล้วกันนะ ไม่เอา อย่าเอาคณิตไปแล้วกัน เอาไว้คิดว่าหิว โอ้ยแล้วใครออกอะ แล้วใครออกอะ มุหลาเขาออกลองกินุส
นี่นะครับ มันจะมีฮิว2อันที่บอกแล้วนะครับ
มุหลาเขาออกลองกินุสกันเหรอ
ไม่รู้เริ่มมาเราควรมาฟาร์มเพชรก่อน เดี๋ยวมันจะได้เงินแล้วก็ได้เลเวล แล้วก็จะสุ่มแจก buff ด้วยนะเผื่อได้ buff
ได้ เงินด้วยนะครับ เอ้ยไม่ได้ได้เลือดด้วยนะครับ โจ๊กเกอร์ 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 จังหวะนี้โจ๊กเกอร์ได้ โอ้ยทำไมมันยิงแรงจังอะ
หมวดนี้คือแข่งกันคิวนะง่ายๆ
เอานี้ออกไปก่อน
เนี่ยเช่นเนี้ยเนี่ยถ้าเราคิวได้อ่ะ
ตาย ตาย กลับก่อน กลับก่อน ผมไม่ตาย
เราก็จะได้1คะแนนนะครับมีเพชรบนหัว
ผมไม่ตาย
มูหลาจะมีสองเพชรเลย
เฮ้ย โจ๊กเกอร์มาทำอะไร เฮ้ย โจ๊กเกอร์มาเก็บฮิวบ้านผม โจ๊กเกอร์ มาเก็บฮิวบ้านผม
เนี่ยผมจะเกิดมา
flicker ไปเลย flicker ไปเลย โอ้ย มีสอง มีสอง เคเมียนตีแล้วบอกเลย
อันนี้ผมก็จะ ulti ไปคิวมันได้นะตรงกลางจะเป็นบ่อเงินนะ
วู้เดี๋ยวไปเก็บเงินดีกว่า
แล้วก็จะมีโปเกมอนนะครับ
ไปเก็บเลือดก่อน
มีโปเกมอนถ้าเราเดินชนเราก็จะได้เงินนะ
เดี๋ยวเก็บเงินก่อน เก็บเงิน เก็บเงิน เพน เพน เพนได้ เพนได้ เพนไหนอ่ะ เพน เพน เพนมานี่นี่ เพน เพน ไม่เอานะเพน อุ้ย
ถ้ามูหลาดโดนฆ่าตอนนี้ก็คือ ฝั่งคนที่ฆ่าก็คือจะได้2แต้มเลยนะครับ
อุ้ย ตอนนี้เราเป็นอันดับ2ครับ ซี่ซี่ซี่ ซี่ได้
ตัน กด2อยู่ เอ้ยนี่เราจะมี
โอ้ย
skill คล้ายๆ Feel the Sun ด้วยนะครับเป็น skill snipe นะ
แรงจัด แรงจัด
ยิงได้ทั่ว map อะเนี่ยอันนี้ยืนนิ่งทำไมเนี่ย
เค นี่ skill ความช่ำชองมูลัดเดี๋ยวเราออกจากระยะการโจมตีไว้เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอเพนเดี๋ยวเสียไปเลย
พาไปดู มอนป่าหน่อยครับ มันตัวอะไร ได้ครับน้อง ก็คือมันจะมีตัวเกิดนะ นั่นน่ะที่ขึ้นว่าวีล่าฆ่า
โอ้โหตายสองตัวแล้วทุกคน
ก็คือคนที่ฆ่าจะเหมือนได้เกาะเกิดอะ
โหตกมาอันดับ3แล้วอะ คิกซี่ คิกซี่หลบยกได้หลบยกได้
ผมจะพยายามยึดตรงกลางไว้นะครับ
สวย โจ๊กเกอร์ยิงไปโจ๊กเกอร์โดนยิงไป เก็บ stack เก็บ stack
ตอนนี้นายาก็จะเอาผม
โจ๊กเกอร์ ลิโป้ลิโป้ช่วยกันช่วยกันลิโป้ช่วยกันลิโป้ โอเคได้ข่าวว่าไม่มีสองอุ้ย พุ่งมาทำไมพุ่งมาทำไม มาดิมาดิ โอ้ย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 เอาอะเอาไม่ลง
สวยเอาตายนะยูเอะ
อันนี้ทำอะไรได้อะทำอะไรได้อยู่ระยะประชิดอะอยู่ระยะประชิดอะ โอ้โห ไปด่านตัวเขาจะจับผมปะเนี่ย นี่
เฮ้ย ใส่หมดเลย
ใครอะไรไหน
เปลี่ยนจะตาย
เอ้ยเพนเพนเพน
แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
นี่มานี่
โหดจัดบอกแล้วเอามังกรก่อนจะได้ตายเกิดด้วยนะ
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอก ผมอยากให้มูลาดเอาไปนะครับ
ไหนบอกให้มูลาด อะไรอ่ะ สวนสวนสวน
หมดแล้วหมดแล้วหมดสองแล้ว
สวนสวน
นะครับ ว่าโจ๊กเกอร์สามารถตายเกิดได้นะครับ
ฆ่า ฆ่า ฆ่า
ผมมาจากได้แบบตัวนะพี่มดป้อมโกเลม
โหเดี๋ยวไปฟาร์มก่อน
อุ้ย skill อย่างสวยอะนาตาเลียหรือเปล่าเมื่อกี้
เทว เฮ้ยใครอยู่ในพุ่ม
เอาตายเสีย3 แต้ม เสียสองน้อยให้น้องๆ
วีล่า
ไม่งั้นที่สองมันจะแซงเราอะ เมื่อกี้ตั้ง3 แต้ม
อูโดนวีล่าฆ่า หูดูมันดิ เฮ้ยวี ตายหมดตรงกลางตายหมด เดินชนก่อน โอมีอาร์ม วีล่าวีล่าวีล่า วีล่า เฮ้ย ฆ่าวีล่าฆ่า กด skill ulti ไม่ติดอะทุกคน
เอาตายอ๋อลืมบอกไปเกมนี้มัน8 นาทีนะครับ แบบเวลานับถอยหลังนะ
เฮ้ยไอเพนไอเพนเจอไอเพนเจอไอเพน โอ้ย ตายไม่พัก เทวฆ่าเทวดิ เทวฆ่าเทว
น่าจะวีล่านะตัวนี้
เทวยิงไป เฮ้ยเทวจะตาย
ผมจะรอมันรี skill ก่อนนะ เอามันที่หนึ่งนะเนี่ยที่หนึ่งถ้าเป็นที่หนึ่งตอน2 นาทีนะครับ
โอ้ยเทว
เนี่ยมันจะขึ้นตรง map นะให้เราสามารถยิง snipe ได้ถ้าเป็นผมผมยิง
วิลาวิลาวิลา
snipe แล้วนะ
วิลาวิลาวิลา
ตัวอะไร
หูจะตายวิล่า ไม่ไหวกับวีล่าได้ไงอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะ
โอ้ย
โอ้โดนละแล้ว น่าจะได้ที่สองแล้วแหละ
วิล่า วิล่าวิล่า หูเลือดเต็มอีกแล้วว่ะ เรามันสู้มัน วิล่าวิล่าครั้งนี้ไม่รอดครั้งนี้ไม่รอดบอกเลยครั้งนี้ไม่รอดกลับเงากลับเงา เฮ้ยเงาอยู่แค่นี้เอง เฮ้ย คนนี้สองคนนี้ตายสองคนนี้ตายสองคนนี้ตาย มันกดไม่ทันอีกแล้ว
ตอนนี้ก็ค่อนข้างสูสีนะภายใน20 วิ โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับที่สองก็ยังได้
เฮ้ย
แต้มอยู่
แพ้
ที่สองไม่ถือว่าแพ้นะที่สองยังได้แต้มอยู่นะ